เฮ็ดหยังน้อเนี่ยเนาะ คือรื้อหลายตัวแต่นั้น
เปลี่ยนน้ำมันเคียงนั่นแหละ
เปลี่ยนน้ำมันเคียงรื้อปานนี้จุดเลย มันเป็นแต่ขี้คร้าน
แท้ แน่นแท้ เปลี่ยนสปริงปั๊มอยากแรงบ่
เดี๋ยวสิพาไปย่างบั้งไฟ บอกว่าแล่นไปย่างมันได้เงินเลย ดูแดดๆ นะ
ขึ้นแล้วบั้งหนึ่งมันบ่
ขึ้นแล้วบั้งหนึ่งแตกแล้วพอบ่ล่ะ มันไปย่างได้เงินนี่วะ
ของท่านหมุนนอนไป มันเป็นได้เลี้ยงไว้อยู่นี่เนาะ สิอยู่จังได๋ล่ะ สปริง
นั่นน่ะ
มันมีหูของมันคือกันติ
อยู่นำกัน อยู่นำกันเลย
เอาใส่กันเลยติ
เออ สิอยู่ในฟอนกันยังที่กันมันหลุด หลุดเนาะ วิ่ง จ้องๆ เลย
นี่แหละ จังหวะนี้แหละผมหลุดแล้ว
มันไม่มันบ่เข้า เอ้า จุดอยู่หั่นน่ะ ข้าง อบต. ล่ะ เดือนนั่นล่ะ ของเขาเฮ็ดปุ๋ยนั่นล่ะ ฝนก็สิมา บ่ได้เบิ่งดอกเขา บ่ได้ยั้ง
นี่เดีย ขี้ฟ้าไหลเดีย
เออ ขี้ฟ้าไหล บ่ต้องมายั้ง มันเอามันบ่เห็นเสีย โอ้ย จูดบั้งไฟเหรอ มันคือ อบต. เดียวกัน มันคือจัดคนละหม่องซั่น อยู่ติดกับป้อมตำรวจน่ะรถน่ะ จูดอยู่กะติดกับป้อมนั่นล่ะ มันสิบ่เข้าบ้านได้ซั่นเด้ ถ้าตกหลังคาเฮียนคนว่าลมมาทางนี้แหม
เขาก็สิดูตั้งฐานออกไปทางไหน แก้จากดอกเสือ
แก้กะสั่นคือเก่า
ทั้งแก้และแห่งสั่นติ
ไปพวงเขาเด้อ ครีมแล้ว
เรียบร้อย ใส่คันโยกคันเร่ง แล้วก็ทดสอบ
ขอแฮงด้วยนะ ช่างใหม่ ไม่จะให้ไปกินข้าวด้วยนะ
ครับ ตัดเด้อ เซฟตี้บ่ถึง
เอา
ต่างเก่าเลยล่ะบัดนี้ คันเร่งเนี่ย ติดดีไปยังแล้วทีนี้
แตะหน่อยเดียวนี่ กากกาก
ครับ พ่อขึ้นขับเบิ่งพ่อก็อีตั้งได้ละ
กูคือแม่นคันนี้ก็อยู่ว่าอีกแล้ว
ก็ให้ว่าก่อนแหน่
โอเคครับ เรียบร้อยครับ
ขอบคุณหลายๆ เด้อ
อันนี้ของพ่อเนาะ ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ล้างมือก่อน ช่างรวย
ไปกินตั้งนานแล้วเขาอะ
เดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไป โอเคครับ